การทำบุญปล่อยสัตว์เป็นความเชื่อของคนไทยมาแต่โบราณ ซึ่งคนส่วนใหญ่เชื่อกันว่า การปล่อยสัตว์เป็นการต่อชีวิตหรือช่วยชีวิตให้เขาเหล่านั้นมีอายุยืนยาวต่อไป และผลบุญนั้นจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของผู้ปล่อย
ซึ่งตามเทศกาลต่างๆ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาทำบุญ และวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำบุญด้วยการปล่อยสัตว์กันค่ะ
จริงๆแล้ว คิดว่าการปล่อยสัตว์เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าที่ปล่อยเนี่ยก็คือคิดว่าถ้าเกิดว่าเราให้ชีวิตเขาอะชีวิตเราก็จะดีขึ้น
ถือว่าเป็นความสบายใจอ่ะไม่ได้ถือว่าเป็นความเชื่ออะไรมากมายนะเพราะว่าเราก็เชื่อว่าทำบุญแล้วมันสบายใจก็คิดว่าทำได้เท่าไหนเท่านั้นนะคะ
ก็ที่เขานิยมปล่อยกันจะเป็นพวกปลาดุกปลาหมอปลาไหล แล้วก็เป็นหอยขมหอยโข่งตะพาบกบ แต่เขาจะปล่อยเยอะจะเป็นปลาไหลกับปลาหมอค่ะ
ในวันเกิดวันพระหรือวันมงคลต่างๆ คนส่วนใหญ่จึงนิยมที่จะไปทำบุญและปล่อยสัตว์ ซึ่งจะหาซื้อได้ตามบริเวณวัดหรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งหลังจากที่หลายคน ได้ทำบุญด้วยการปล่อยสัตว์ไปแล้ว จะมีใครสักกี่คนที่จะเหลียวหลังหันกลับมามองว่า สัตว์ที่ตนเองได้ปล่อยไปแล้วนั้นจะได้รับอิสรภาพที่แท้จริง สิ่งที่สัตว์ต้องต่อสู้กับธรรมชาติที่ไม่เหมาะสม ความแออัด ความเจ็บป่วย หรือแม้แต่บางครั้ง อาจจะถูกจับกลับมาขายอีก
เวลาปล่อยเลือกสถานที่ไหมก็ไม่อะส่วนใหญ่เลือกใกล้บ้าน ค่ะ
ค่ะส่วนมากจะเป็นวัดอะไรเงี้ย คือว่ามันมีความร่มเย็นแล้วก็อุดมสมบูรณ์ด้วย คิดว่าธรรมชาติอะค่ะ
เลือกสถานที่ไหม ส่วนมากจะปล่อยบริเวณวัดนะครับ แล้วส่วนมากสัตว์พวกนี้มันก็จะวนเวียนอยู่บริเวณบริเวณวัดนั่นแหละก็เป็นเขาเรียกไงเป็นวงจร วงจรของคนที่ทำมาหากินอยู่กับวัดบ้างหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะ
ดังนั้นผู้ที่ต้องการจะสร้างกุศลด้วยการทำบุญปล่อยสัตว์ ควรพิจารณาสักนิดว่าสถานที่ที่คุณจะนำสัตว์ไปปล่อยนั้น สัตว์จะสามารถมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยได้หรือไม่